60ถ้าไหลจริงได้60นะวินน่ะ 4จะ60แล้ว
เท่าไหร่แล้ว
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยพี่เองงเลยอ่ะโอ้ ว้า ว้าเป็นไงล่ะพี่เอ
เอ้า ปักข้าวโพดเอ้า
สวัสดีนะครับผม อ่ะ มาได้ไงเนี่ย
มาดูของแรงกันเด็ก
พี่เอบอกว่าเคยเห็นแต่ในคลิปนะครับในคลิปบิสันก็เลยอยากจะมาเจอบ้างนะน้องแตนเป็นไงมาเจอสภาพแล้ว
สภาพใหม่มาก
รับไม่ได้
รับไม่ได้ใหม่เกิน
ใหม่เกินเสียดายที่พี่สันเอามาทำแบบนี้ใช่ไหม แล้วจะไปวางเครื่องอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ถ้าเกิดไม่วางเครื่องสูบเดียววาง JO อ่ะ 8C
8 4
โอ้โห
3เทอร์โบ8หัวสี่
เสียดายที่พี่สันเอามาอันนี้นะครับ เอามาวางเครื่องสูบเดียว
อะไรเนี่ยทำไมมีหลายหัวจัง
ก็หลายเครื่องไง
ก็หลายเครื่องอันเดียวก็ได้
ไม่มันอันนี้รูไม่เท่ากันเนี่ย
อ๋อยันมาใช่ไหม
ยันมาคูโบต้า8แรง
อ๋อ
คูโบต้า11แรง
เราคิดจะถือกุญแจหมา
มันอะไร
<laughs> สามแง่งสี่แง่ง อันนี้ลงก่อน นะ
ก็จ้างรถสไลด์มาจากบุรีรัมย์นะครับก็หมดไปทั้งหมด 9,500 บาทนะครับที่แรก10,000พี่สันก็ต่อมา 9,000 ได้ไหมคนละครึ่งทางแล้วกันพี่
3,000
5,000 เฮ้ยไม่ใช่ 9,500 นะครับก็ไม่เป็นไรเพราะว่าพี่สันคิดถึงนะครับ
แล้วฝามันนะฝาไม่มีอ่ะ
ฝามีในกระโปรงอยู่หลังรถนะ
ไม่ต้องใส่ไว้โชว์เครื่อง
ไม่ต้องใส่เพราะว่าต้องโชว์เดี๋ยวโชว์ระบบอินเตอร์คูลเลอร์
เอากระจกออกเลยไม่ได้ทุบออกให้
<laughs> เดี๋ยวจะมาลองดูว่ามันจะวิ่งได้ไหมนะครับ แบตเตอรี่ก็ ถอดเอาจากคันนี้นะครับคันนี้ก็ซื้อใหม่ไปเลย
ใหม่ไปแล้ว
<laughs> ซื้อใหม่ไปแล้ว
2,000 กว่าบาท
2,600 นี่แบต เพราะว่าแบตมันเสื่อมนะครับ นี่
เฮ้ยอีจิม
ฮะ ไอติมเหรอ เต็ม
เต็มมานี่เร็ว
ไอติมมานี่
มาทางนี้มาทางนี้รอดู
เดี๋ยวจะยก อันนี้ใส่นะครับ เช็คดูก่อน
มี20 บาทที่ไหนได้บ้าง
อันนี้คือ สายอะไรต่อมีอะไรก็ เขาตัดทิ้งหมดแล้วนะครับแต่ว่า พัดลมอยู่นี่
ใส่ท่อแต่งปะเนี่ย
เราต้องใส่ท่อซิ่งอยู่แล้ว
ถ้าไม่ใส่ไม่สวยนะ ต้องใส่ท่อแต่ง เอาไงดี
สายติมมาเหรอเราจะยก
สายเต็มแล้ว
ขึ้นก่อน เดี๋ยวผมจ่ายเอง ได้ไหมเนี่ย ยกเครื่องไง ขาดไหมเนี่ย
เอาสั้นๆเลยนะ
ขาดไหมเนี่ย เส้นเดียวขาดปะ
ขาดดิเอาสองเส้นแหละคล้องไปเลยเอาอยู่เลยเดี๋ยวขาดหล่นการคด
การขดแล้วใช่ไหม
วาล์วหักสลักหลุด
แบบนี้ใช่ไหม
เออนั่นแหละเออสั้นๆอ่ะ
นี่เนาะ ไหนลองทำท่าหน่อย
แต่ปกติเมื่อก่อนผมเคยขโมยเขาผมใส่บาตร
เคยใช่ไหม เฮ้ย
พูดเล่นนะครับ
อ่ะไหนลองมาดู ไม่ตูดตรงไหนเราเอาเด็กมาเสียบ ลองทำท่านะว่าจะไหวหรือเปล่า ต่อวันนั้นเราก็ยังไหวเนอะเครื่องยันมา140วันนั้นเนาะ
น้ำหนักเขานี่
เอาน้ำหนักกว่านี้เยอะนะครับ
โอ้สัน ขาแล้ว
มันบางเหรอ
เหล็กหนักกว่ารถอีก
โอ้เหล็กหนักกว่า เสียงโบ เสียงพี่โบ สอนมาเลย
โอ้ยหัวเลอ
พี่เอ เสียข้างก่อนกินกระเทียมได้ไหมเนี่ย
กินเหมือนกันแท้ๆ ไหวปะวะ ต้องใส่บานะ
ฮะ
ต้องใส่บาไม่งั้นไม่แรง
ก็ต้องใส่บาสิเอ้า
เดี๋ยวพี่ ขอดิ เอ้า ถอดไม้ยัง
ฮะ
ไม่ได้ถอดไม้
ไปถอดข้างบนถอดข้างบนได้
เอ้า หนึ่งสองสาม
<coughs>
เอาหันทางไหน
ใส่หน้าไปก่อนวางไปเลย
เธอบ้า เธอมา สั่นเตี้ย
เดี๋ยว
เอาถอดเดี๋ยวจับให้
ฮะ
เอา
วางไปเลยวางไปเลยหัวทิ่มไปเลย
ไม่ต้องเดี๋ยวจับให้เอามาเอานี่ออกก่อน
เอาออกไปเลยปะ
ออกได้ <laughs> มันถูบาอยู่
<laughs> ไม่ได้ขายหรอกพี่เอไปเลยอะ เดี๋ยว ขึ้นไปรับข้างบน
จับไม้ เดี๋ยวนะเอาพาดดิยกหันเลย สันยกหน้าเลย
ได้
ยกไม้เลย
ไม้เหรอ
หันหน้าไปไหนเอาเดี๋ยวก่อนถามก่อน
หันหน้าไปทางนี้ดิ
จับไม้เลย
เอาวางไปเลย
จับไม้ดิจับไม้ดิ
จับไม่ได้เดี๋ยวหนีบมือ
ติดเปล่าไม้อ่ะ
เดี๋ยวขยับมาอีก
ความ
เอาไงดีวะ
เดี๋ยว
ผัดยามาก่อนก็ได้
บอกให้ถอดไม้ออกก่อน หล่นนะเนี่ยหล่นนะเนี่ย
เหรอ ถอดไม้ได้ไหมเนี่ย ถอดทีละฝั่ง เดี๋ยว พี่สันถอดไม้แป๊บ ตอนนี้พี่สันตั้งเครื่องเสร็จแล้วนะครับแต่ว่าใส่วินหน้าสีนะ เดี๋ยวพี่สันจะไปซื้อสายพานจระเข้ลูกโลกมาด้วยนะครับ เดี๋ยวก่อน พี่สันต้องใช้ของดีนะครับ เนาะพี่ <laughs> เดี๋ยวมันจะนะ
ร้อน
คือของคนอื่นก็ดีหมดแต่ว่าพี่สันชอบจระเข้นะครับไม่อยากว่าของคนอื่นไม่ดีของอะไรไม่ดีนะครับ แต่ว่าพี่สันชอบจระเข้เดี๋ยว เปลี่ยนท่อเนาะพี่ เพราะว่าท่อนี้ชาวบ้านไม่ด่านะครับ
ต้องให้เขาด่าหน่อย
เพราะว่า ชอบ <laughs> ไม่ใช่ไม่ชอบแหมไม่ใช่ลุงแกจะอยู่เขาด่า
ชอบ เอา แผ่นประหยัดพลังงานหมดยัง
มีแผ่นเดียวอ่ะ
นึกว่ามีสองแผ่น
ทำไมจะขอเจ้าแผ่นล่ะอยากลองด้วย
อยากลอง
ซื้อดิ1,000
โหดว่ะ
<laughs> พี่สันจะกล้าซื้อเลยเนี่ย โอเคเดี๋ยว
ผมจะไปลองให้ดูนะ
ใส่ท่อแป๊บนึง <laughs> ดับ <laughs> พี่สันก็ติดเครื่องแล้วนะครับ น่าจะอยู่ ดับเหรอ น้องปล่อย มันหนัก ไม่ดับหรอก
นับ
<laughs> หนักหนักนะ ไปยัง ประมาณนี้นะครับ ลองขับดูป่ะ
นี่น่ะไม่เคยเกียร์ที่งงเกียร์อยู่เนี่ย
เกียร์วีโก้ไง เข้ามาแล้วยังเย็นนะครับใช้ได้แต่ว่าเดี๋ยวไปสันทำคอนโซลใหม่ เช็คเบรกคลัตช์ก่อน เกียร์หนึ่ง กระจกไม่ลงทำไม
เอาอะไรกินข้าวอ่ะ
เครื่องใน กะเพราเครื่องใน มาเลย ขึ้น
ไปไหน
หาไปนะ
ไปไหนเหรอ ไปรอฝั่งโน้นดูรถให้
พี่เอเอาอะไร
กะเพราข้างในเหมือนกัน
เอา
เช็คระบบรถก่อนนะครับ เกียร์มันเป็นฝืดๆนะครับ สงสัย มันเริ่มมานี่แล้วแหละ น้ำมันเกียร์แห้งหรือเปล่าผมก็ไม่ได้เช็คดูนะ ไปเอา เกียร์หนึ่งนะครับ โอ
ไปแล้
้
ว
<laughs> เสียงอาจจะไม่ค่อยดังเพราะว่าเราปิดตู้
ลองเปิดดูไหมล่ะ
ลองเปิดดู
เปิดตรงไหนล่ะ
นี่
ว้ากระจกไฟฟ้า โอ้โห
<laughs> กระจกไฟฟ้า
นี่นะครับผม
โอ้สายพานลื่นแล้วพี่ หย่อนนะ อันนี้เกียร์สี่โอ้เหม็นสายพานไหมเลยวะ
โอ้เหม็นสายพานเลยโอ้
<laughs>
สายพานมันมีนะตอนตั้งเมื่อกี้
สงสัยเกียร์น่าจะมีปัญหาหรือเปล่า
โอ้
เกียร์สี่นะครับ เกียร์ห้า
ปิดแอร์ไปก่อนปิดแอร์ก่อน
อ่ะปิดแอร์ก่อน
มันหนักเครื่อง
โอ้จวดเลย โอ้ยปิดแอร์แล้วจวดเลยอ่ะ <laughs>
โอ้ยหลวเบาเบาเฮ้ย โอ้โห เท่าไหร่แล้วไม้ขึ้นเท่าไหร่แล้ว
40
ไม้40แล้วนะครับ
อ่ะเปิดกระจกดีกว่า
มันก็จะขึ้นมา
<laughs> โอ้ เย็นเย็นเย็นใช้ได้เลยอ่ะ <laughs>
อ๋อ
เดี๋ยวไปสันจะพาไปนานะครับ
โอ้
40กว่าแล้วจะ50แล้ว
โอ
ประมาณเกือบเกือบ50เพราะว่ามันเร่งไม่สุดนะ
้ เท่าไหร่แล้ว
เกือบเกือบ50อ่ะ
กับ50แล้วลด โอ้ นี่
<laughs> โอ้โห เดี๋ยวไปสันจะพาไปซิ่ง โอ้ มันมาก50 กิโลเมตร เราลูดไปเลยพี่เอ
ไม่เป็นไรใช่ไหมโอ้
<laughs>
เห็นจะผ่านไปแล้ว
เดี๋ยวต้องไปทำสายพานดีๆหน่อย ไอ้ ไวนะเนี่ยถ้าลากรถยำนาเนี่ย
ไว้เนี่ย
ไวนะ ชอบพวงมาลัยเบามาก เดี๋ยวแตะนิดเดียวเนี่ยโอ้โห
เจอคันที่บ้านปล่อยปุ๊บไปข้างทางเลย
50นะครับ60ถ้าไหลจริงๆได้60นะวินหน้า
เท่าไหร่แล้ว
4จะ60 แล้ว
โอ้ นี่
60
60แล้วยัง
เกือบเกือบแล้วเกือบ60แล้ว
ได้ไว้ได้
60เอ้ยเกือบเกือบ60 นะครับ
มันเร่งไม่หมดนะครับผมเพราะว่ามันเร่งได้ค่อนๆหนึ่ง
มันเร่งไม่หมด มีไฟเลี้ยวด้วยนะ เดี๋ยว เราจะไปนาไปบุกป่าข้าวโพดกัน เอ้ย เบรกโอ้โห
โอ้เบรกดีมาก
ทดสอบเบรกก่อน
โอ้ โหเบรกดีมากนะครับผม
เบรกตีหัว
ซื้อมาเท่าไหร่นะ
25,000
25,000โอ้มันได้เปล่า จริงๆ
<laughs>
โอ้ Amazing Thailand
มาไว้เข้าไร่เข้านาสบาย สะพานลื่นแล้วเนี่ย ไม่ไปแล้วเนี่ย
มันแรก
แหม <laughs> เป็นไงพี่มันปะ
มันเนี่ย
<laughs> ขับสนุกไหมอารมณ์คนละแบบกับอีโก้ง เราจะเลี้ยวขวา โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยพี่เองงเลยอ่ะ โอ้ยกลับบ้านไม่ได้ไหมเนี่ยสายพานใหม่แล้วเนี่ย
เอาเนี่ยในปลาข้าวโพดเอา ขึ้นได้แล้วเนี่ยเอา
เฮ้ย สายพานใหม่มาแล้วมั้งเนี่ย
เกียร์ หนึ่งเกียร์หนึ่ง
อันนี้เกียร์สอง
เกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งถอนขึ้นเดิน
เอา เอา โอ้
เออ
โอ้ ว้า ว้าเป็นไงล่ะพี่
เอา สังข้าวโพดเอา
โอ้สะพานมันลื่นน่ะ ก็จะดิฟโชว์พี่เอสักหน่อยเนี่ย ดิฟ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  ดิฟดิฟดิฟโอ้ดิฟไม่ได้อ่ะ
เกียร์หนึ่งเดี๋ยวเข้ารอบมาเข้ารอบมา
เข้าร่มก่อน แหมมันเหลือเกินนะพี่สันเนี่ย
ไปเลยเข้ารอบเข้ารอบเข้ารอบ บ้าบ้า
โอ้
เฮ้ย
เกียร์เข้าไม่นิ่มเลยต้องใส่เป็นอะไรสักอย่าง โอ้ สนุกมากนะครับ เป็นไงพี่เอติดใจเลยวะ ลองขับดูสักรอบเดี๋ยวจะติดใจ
บาท40,000
เฮ้ย อันนี้ เหมือนไม่ให้เกียรติผมเลยนะเนี่ยซื้อน้องแตนผมเนี่ย
40,000นั่นดิ
ดูนี่มาดูนี่ทีเด็ดทีเด็ด
อะไรอ่ะ
นี่
โอ้โหพวงมาลัย power ด้วยโอ้โหโอ้โหใช้นิ้วควงนี่ไหน
นี่นี่ นี่ นี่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 
โอ้โหนิ่มนิ่มนิ่มมาก
นะ
โอ้โห
แต่ว่าจะหนักหน่อยเพราะว่าปั๊มมันทำงาน เป็นไงล่ะ <laughs> power ขาดไม่ได้
โอเคนะครับผม
หรือว่า
นี้นะครับแสดงตัวเองต้องแต่
โอเค เดี๋ยวพี่สันจะไป
ไม่ว่าซีรีส์ออกมาเรื่อยใช่ไหม
ทำวินใหม่นะครับแล้วก็
สาร
ฮะ
มีซีรีส์ออกมาเรื่อยใช่ไหมหลายเวอร์ชัน
มี เดี๋ยวจะเปลี่ยนล้อแม็ก
ล้อแม็ก
เพราะว่ามียางนี่เนี่ย
ใส่ยางบ้าง
ยางปืนใหญ่มีแน่นอนแต่ว่า
ใส่ยางใส่ยางปืนใหญ่ใส่ล้อหลังแล้วมีขี้เลน้
อันนี จะเอาไว้ใส่เวลาอันนี้
เดี๋ยวมีขี้เลนด้วยนะ
เราจะ ไปกึ่งกระทะใหม่เดี๋ยวลุยป่าข้าวให้ดูเลย
อ้าว
เฮ้ยลุยทุ่งนาดิ
โอเคครับผม
พี่สันขาโดยอยู่แล้ว
ก็ปิดไปตรงๆนี่งง
เกียร์สองพี่เอขับนะครับ
เอา สะพานไหมอ่ะ
เหม็นสะพานไหมเดี๋ยวมาตั้งสะพานดีๆ
เกียร์หนึ่งดีกว่า
เกียร์หนึ่ง
เดี๋ยวกลับบ้านไม่ได้ โอ้แต่ผมรีบมาเลย
ฮะ แต่ไม่ดัง
ไปไหนกลับบ้านใช่ไหม
กลับบ้านเราดิ รักรออยู่ ว่าลุยป่ากระโพดนะครับไม่ต้องกลัวสีถอก เราซื้อมาใช้งานนะครับ
โอ้เหม็นเยี่ยวหนูมาก
โอ้โหเหม็นสาบ ถ้าเปิดแอร์ก็หนักนะครับเดี๋ยวต้องอันนี้ใหม่ เนี่ย
ขายต่อไหม
อะไร ไม่ขายไม่ขาย
อันนี้ไฟอะไรเนี่ย
ไฟฉุกเฉินไฟขอทางไฟผ่าหมาก
เอา
กดข้างในเอา
ฮะ
กดข้างในเอา
ไปตรงไหนอ่ะ
เนี่ย
อ๋อ เฮ้ย
<laughs> อะไรลุยลงที่เดิมนะ
จะคว่ำไหมอ่ะ
ไม่คว่ำหรอกโอ้โหรถมีดึงอย่าไปเอียงข้างเดียวก็พอ ลงไปเลย ทางดีๆมีไม่ลง นั่นแหละเราชอบทางนี้ <laughs> เหลือเชื่อเลยพี่ทางดีๆมีไม่ไป <laughs> ดิบ
โอ้เหม็นไหมเลยอ่ะ
เหม็นไหมเหม็นไหมสะพาน โอเคครับเดี๋ยววิดีโอชุดนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับสวัสดีครับ
นิ่มจริงว่ะ